สวัสดีครับ วันนี้ผมอัตตาหิ ก็รับหน้าที่มาสปอยมังงะเรื่อง Smiley ลัทธิยิ้มสยอง มังงะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับลัทธิประหลาด ความเชื่อของคน ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบ เล่มจบนะครับ สำหรับเล่มนี้เป็นเล่มที่สอง เรื่องราวเริ่มมีปม มีประเด็น ให้ชวนสงสัยมากขึ้นนะครับ เรามาติดตามกันต่อในเล่มที่สองนี้ดีกว่า ว่ายูชิจะได้เจอกับเมงูมิหรือไม่ เมื่อสองปีก่อนยูชิและยามาโมโตะได้รับมอบหมายให้ไปสัมภาษณ์ลูกชายของเหยื่อที่ถูกฆาตกรรม ซึ่งในตอนนั้นดูเหมือนลูกชายจะไม่ให้ความร่วมมือ เขาจึงแสดงออกให้เห็นถึงความเข้าใจ โดยบอกว่าพ่อแม่ของเขาเองก็ถูกฆาตกรรมเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นทำให้เขาได้รับคำตอบตามที่ต้องการ ในระหว่างที่เดินทางกลับ ยามาโตะก็ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องพ่อแม่ของเขา ซึ่งเขาก็บอกไปว่าเขาแค่โกหกเท่านั้น เพราะแท้จริงแล้วพ่อแม่ของเขาเสียไปด้วยอาการป่วย ได้ยินแบบนั้น ยามาโตะก็เอ่ยเตือน เพราะถ้ามีคนรู้ว่าเขาโกหก อาจถูกฟ้องเอาได้ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ แล้วบอกไปว่าประโยชน์ที่ได้มีมากกว่าความเสี่ยงที่ต้องเจอ และยังบอกอีกว่ายามาโตะต้องดูเขาเป็นตัวอย่าง แม้จะไม่สบายใจเท่าไหร่ แต่ยามาโตะก็ไม่ได้แย้งอะไรออกมา ไม่นานจากนั้นยูชิก็กลับมาถึงบ้าน ซึ่งพอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นยูอิยืนรอเขาอยู่ด้วยรอยยิ้ม เขาจึงถามไปว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ เมงูมิเห็นแบบนั้นก็บอกไปว่ายูอิยิ้มแบบนี้ตั้งแต่กลับมาจากบ้านของยูตะ ซึ่งยูอิก็เสริมขึ้นว่ารอยยิ้มจะนำมาซึ่งความสุข และนั่นคือสิ่งที่ยูตะบอกเธอมา และเธอก็ยิ้มแบบนี้ก็เพราะอยากให้พ่อรีบกลับมาบ้าน และมันก็เกิดขึ้นจริง ว่าแล้วก็เข้าไปกอดเขาเอาไว้ เขาหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข ก่อนจะบอกว่าจากนี้ไปเขาอาจจะได้กลับบ้านเร็วขึ้นทุกวัน เมงูมิจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงบอกว่าเขากำลังจะได้เลื่อนขั้น และอาจจะได้ออกงานภาคสนามน้อยลง พอได้ยินแบบนั้น เธอก็บอกว่ามันฟังเป็นเรื่องที่ดีและควรฉลองกัน ว่าแล้วพวกเขาก็เริ่มทานอาหารด้วยรอยยิ้ม แต่ระหว่างนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น แต่ยังไม่ทันได้รับสาย เมงูมิก็ห้ามเอาไว้ เพราะตั้งกฎเอาไว้แล้วว่าจะไม่รับสายขณะกินข้าว ซึ่งเขาก็ทำอย่างที่รับปากเอาไว้ พอทานข้าวเสร็จ เขาก็ออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก ซึ่งเป็นสายจากยามาโมโตะที่โทรมาแจ้งว่ามีการพบแขนสองข้างของเหยื่อ แต่ไม่เจอส่วนอื่น คาดว่าเหยื่อน่าจะถูกแยกชิ้นส่วนไป พอได้ยินแบบนั้นเขายิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าจะออกไปที่เกิดเหตุและในตอนนั้นเองเมงูมิก็เข้ามาหาเขาพร้อมกับชื่นชมที่เขากระตือรือร้นขนาดนี้แต่เธอก็อยากให้เขาจำได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของยูอิ ดังนั้นเขาต้องรีบกลับมาเพราะครั้งที่แล้วยูอิเสียใจมากและเขาก็รับปากอย่างดีจากนั้นยูอิก็เดินออกมาหาและถามเขาว่าเขาจะออกไปอีกแล้วใช่ไหมซึ่งเขาก็บอกเธอไปตรงๆและบอกว่าจะรีบกลับมาว่าแล้วก็บอกลาครอบครัวแล้วเดินออกไปโดยไม่รู้เลยว่ารอยยิ้มตรงหน้าของผู้หญิงที่สำคัญต่อเขาทั้งสองจะหายไปตอนที่สิบเอ็ด โอชูมิอยู่ในที่เกิดเหตุเนื่องจากมีการพบชิ้นส่วนขาที่คาดว่าน่าจะเป็นของเหยื่อคนเดียวกันกับแขนสองข้างที่เจอเมื่อสองสัปดาห์ก่อนและในตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาหาเขาเพื่อบอกว่ายูชิมาขอเข้าพบ เขาจึงออกไปเจอและต่อว่ายูชิไปยกใหญ่ที่ใช้ความเป็นเพื่อนมาล้วงเอาข้อมูลของคดีได้ยินแบบนั้นยูชิก็ยิ้มออกมาก่อนจะบอกว่าเขาไม่ได้มาเพื่อข้อมูลฟรีว่าแล้วก็ยื่นซองเอกสารมาตรงหน้าเขาเขาจึงบอกว่าเขารับเงินไม่ได้ยูชิจึงบอกว่ามันไม่ใช่เงินเขาจึงหยิบมันมาเปิดดูก่อนจะรีบถามว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ยูชิกลับบอกว่าต้องใช้ข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นยูชิกลับไปที่สำนักงานแล้วบอกข้อมูลที่ได้มาให้บรรณาธิการได้รู้ซึ่งนั่นทำให้เขาได้รับคำชมยกใหญ่ แต่ในตอนนั้นเองซึจิก็เดินเข้ามาพร้อมกับถามว่าคนที่โกหกเพื่อเอาข้อมูลจะเป็นคนเก่งได้ยังไงได้ยินแบบนั้นยูชิก็หันไปถามยามาโมโตะว่าบอกเรื่องนี้ให้คนอื่นรู้ใช่ไหมแต่ยามาโมโตะกลับบอกว่าเขาไม่ได้พูดซึจิจึงบอกว่าเขารู้ด้วยตัวของเขาเองจากนั้นก็เข้าไปต่อว่าตักเตือนในสิ่งที่ยูชิทำลงไป แต่ยูชิกลับบอกว่าซึจิควรหาข่าวที่น่าสนใจกว่าข่าวของเขา และทุกสิ่งที่เขาทำมันเกิดจากความทุ่มเทของเขาเอง จากนั้นบรรณาธิการก็เข้ามาห้ามซึจิเอาไว้พร้อมกับบอกให้ใจเย็นลงซึ่งซึจิก็บอกว่าบรรณาธิการเข้าข้างยูชิมากเกินไป จังหวะนั้นเสียงโทรศัพท์ของยูชิก็ดังขึ้นเขาจึงขอตัวรับโดยบอกว่าเป็นสายจากภรรยาซึ่งในตอนนั้นซึจิก็มองตามไปพร้อมกับคิดว่ายูชิจะต้องชดใช้เรื่องนี้เมื่อเขาขึ้นมาเป็นบรรณาธิการ หลังจากรับสายจากเมงูมิยูชิก็ตรงไปที่โรงเรียนของยูอิทันทีเพราะเมงูมิโทรมาบอกว่าไปรับยูอิไม่ได้จึงเป็นหน้าที่ของเขา ซึ่งพอยูอิเห็นก็ถามว่าทำไมเขาถึงมารับ เขาจึงบอกไปว่าแม่ต้องไปเยี่ยมเพื่อนในที่ทำงาน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว เธอเกิดอุบัติเหตุและต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาล จึงไม่อยากให้ลูกรู้ เมื่อได้รับคำอธิบาย ยูอิก็โชว์รูปวาดให้เขาดู พร้อมกับบอกว่าเธอวาดรูปตัวเองกับยูตะ ในระหว่างรอ เห็นแบบนั้นเขาก็เดินเข้าไปหายูตะที่นั่งวาดรูปอยู่ ก่อนจะขอบคุณที่เล่นกับลูกสาวของเขา ซึ่งยูตะก็หันมายิ้มให้ แต่เขากลับรู้สึกว่ามันเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกมาก จากนั้นเขาก็พายูอิกลับบ้าน ตอนที่ สิบสอง โอชุมิเข้าจับตัวคนร้ายคดีฆาตกรรมหั่นศพห้ารายได้สำเร็จ ซึ่งแน่นอนว่าสำนักข่าวของยูชิสามารถทำยอดขายจากข่าวนี้ได้มากกว่า สามแสน เล่ม ซึ่งสร้างความดีใจให้ทุกคนเป็นอย่างมาก ระหว่างที่กำลังเฉลิมฉลองอยู่นั้น ซึจิก็หันมาถามยูชิว่าเขาใช้วิธีไหนในการได้ข้อมูลพวกนี้มา แต่เขากลับบอกว่าเขาไม่ได้ใช้วิธีอะไรเลย ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว เขาให้รูปถ่ายของผู้ต้องสงสัยแลกเปลี่ยนข้อมูลกับโอชุมิ ซึจิยังคงบอกอีกว่าเขาจะทำยังไงก็ได้ แต่ถ้ามีปัญหาก็จะไม่ช่วยเช่นเดียวกัน แน่นอนว่ายูชิก็ไม่ได้กลัวคำขู่เหล่านั้นเลย จากนั้นบรรณาธิการก็เรียกเขาเข้าไปหา โดยพูดถึงเรื่องที่เขาใช้ในการได้ข้อมูลมา แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่มันก็แลกมากับยอดขายมหาศาล ดังนั้นเขาจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และอยากให้ยูชิระวังมากกว่านี้ ว่าแล้วก็ยื่นเงินให้ยูชิ พร้อมกับบอกว่าใช้มันซื้อของขวัญวันเกิดให้ยูอิ ช่วงเย็นของวันนั้น ยูชิไปรับยูอิ แล้วพาไปซื้อเค้กวันเกิด ซึ่งเธอเป็นคนถือมันเอง โดยให้เหตุผลว่ามันคือวันเกิดของเธอ และยังเป็นเค้กที่มีตุ๊กตาอยู่ด้านบนด้วย แม้เขาจะมองว่ามันเสี่ยงที่เค้กจะเละ แต่แค่เธอมีความสุขก็พอ และในตอนนั้นเอง ยามาโมโตะก็โทรเข้ามา เขารับสายและต่อว่าไปเล็กน้อย เพราะบอกไปแล้วว่าอย่าโทรมาวันนี้ แต่เขาก็เงียบลง ในตอนที่ยามาโตะบอกว่าเจ้าหน้าที่เจอชิ้นส่วนลำตัวของเหยื่อที่ถูกแยกร่างแล้ว ได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ้มออกมา และต่อว่าโอชุมิในใจเล็กน้อยที่ไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับเขา จากนั้นก็ถามยามาโมโตะว่าเจอที่ไหน เพราะเขาจะรีบไปที่นั่น หลังจากวางสายและเงยหน้าจากสมุดจด เขาก็เห็นว่ายูอิเดินข้ามถนนไปแล้ว เสี้ยววินาทีต่อมารถก็ชนร่างของเธอต่อหน้าต่อตาเขา ก่อนที่เขาจะมองไปที่เจ้าของรถที่หอบหายใจอยู่ตรงหน้าของเขา ตอนที่ สิบสาม ยูอิเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และคนที่ขับรถชนก็ถูกจับกุมนานถึงเจ็ดปี สามเดือนหลังจากนั้น ยูชิเอาแต่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน และไม่ยอมรับสายจากใครเลย เอาแต่เปิดทีวีเสียงดังจนเมงุมิต้องคอยบอกให้เบาเสียงอยู่บ่อยครั้ง และยังบอกให้เขารับสายจากที่ทำงานบ้าง ซึ่งเขาก็ทำตามที่เธอบอก โดยบรรณาธิการได้ติดต่อมาเพื่อขอให้เขากลับไปทำงานต่อ แต่เขากลับตอบไปว่าไม่มีใครเข้าใจครอบครัวของเหยื่อเลย ว่าแล้วเขาก็ตัดสายไป หลังจากนั้นเมงุมิก็บอกว่ามีเรื่องต้องคุยกับเขา แต่เขากลับบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ นั่นทำให้เธอฟิวขาด ตะโกนออกมาเสียงดังว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่เศร้ากับเรื่องนี้ เพราะงั้นเลิกทำแบบนี้สักที แต่พอเข้าไปหาเขา เขากลับมองเธอด้วยสายตานิ่งเงียบ เธอจึงขอโทษเขา แล้วเดินออกจากบ้านไป และหลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ยูชิเอาแต่ดูทีวี หลังจากนั้นพร้อมกับบอกว่ายูอิโกหก เพราะรอยยิ้มไม่ได้นำพามาซึ่งความสุข และในตอนนั้นเอง เขาก็เห็นข่าวเกี่ยวกับคดีฆ่าหันศพที่เขาเคยตามอยู่ และในตอนนี้ผู้ต้องสงสัยก็เข้ามอบตัวแล้ว ซึ่งชื่อของเขาก็คือโคทาโร่ ทันทีที่เห็นแบบนั้น ยูชิก็อ้วกออกมาทันที นั่นเพราะเขาสมเพชตัวเองที่ทุ่มเทกับงานมากเกินไป จนทำให้ครอบครัวหายไป และกว่าจะรู้ตัว ครอบครัวก็หายไปแล้ว และหลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถยิ้มได้อีกเลย ยูชิรู้สึกตัวขึ้นมาหลังจากถูกทำให้หลับไป เขาลุกจากเตียงแล้วเดินไปรอบๆ เพราะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แถมโทรศัพท์ยังหายไปอีก พอออกไปข้างนอกเขาก็เห็นยูกะนั่งรออยู่ ซึ่งพอเห็นเขาออกไป เธอก็เชิญให้เขานั่งลงเพื่อคุยกันให้รู้เรื่องสักที ตอนที่ สิบสี่ ยูชิไม่รู้ว่ายูกะรู้เรื่องของเขามากน้อยแค่ไหน เขาจึงถามออกไปแค่ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน และนั่นก็ทำให้เธอหัวเราะออกมา ซึ่งสำหรับเขาแล้ว มันเป็นการหัวเราะที่แตกต่างออกไปจากแต่ก่อนมาก ไม่นานเธอก็หยุด ก่อนจะบอกว่าที่ผ่านมาเขาโกหกได้แย่มาก จากนั้นก็ถามอีกว่าเขายังอยากเจอเมงูมิอยู่ไหม หลังจากเห็นฉากสุดสยองนั้นแล้ว เขาเบี่ยงหน้าหนี ก่อนจะบอกว่าไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูด เธอจึงถามอีกว่าเขาจำเรื่องที่มีเด็กถูกรถชนเมื่อสองปีก่อนได้หรือเปล่า แล้วคนที่ถูกจับชื่ออะไร เขาไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำไม แต่ก็บอกไปว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะชื่อว่าโคทาโร่ ที่เขาตอบได้นั้นก็เพราะเขาไม่เคยลืมมันเลย ซึ่งพอได้ยินชื่อนั้น เธอก็บอกว่านั่นคือสามีของเธอเอง เขาจึงถามไปอีกว่าทำไมนามสกุลถึงไม่เหมือนกัน ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่มีการจดทะเบียนสมรสระหว่างพวกเขา นอกจากนี้สังคมชินโชยังห้ามให้มีความสัมพันธ์กับคนที่ไม่มีศรัทธา ความสัมพันธ์ของเธอและเขาจึงเป็นความลับ และบ้านหลังนี้ก็เป็นของเขามาก่อนที่จะตกมาเป็นของเธอ เธอมีความสุขมากในตอนที่อยู่กับเขา แต่แล้ววาตานาเบะหนึ่งในสมาชิกชั้นสูงของสังคมชินโช ก็ฆ่าสามีของเธอ และเธอจะต้องทำให้เขาชดใช้ให้ได้ พอได้ยินแบบนั้น ยูชิก็ถามกลับไปว่าสังคมชินโชอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ยังไง เธอจึงบอกว่าตามคัมภีร์ของสังคมเขียนไว้ว่าสมาชิกต้องเชื่อใจซึ่งกันและกัน และต้องไม่โกหกกัน และถ้าใครที่ผิดไปจากนั้นจะถูกดูแคลน ยูชิจึงถามอีกว่าคนพวกนั้นฆ่าคนที่ไม่ทำตามกฎใช่ไหม แล้วทำไมเธอถึงยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงบอกอีกว่าเธอไม่รู้ว่าทำไมโคทาโร่ถึงถูกฆ่าแทนเธอ แต่ทุกคนที่ต่อต้านล้วนแต่หายไปทั้งหมด เรื่องราวพวกนั้นทำให้ยูชิคิดหนักว่าจะสามารถเชื่อใจยูกะได้ไหม แม้เขาจะรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่รู้จักสังคมนี้มาตั้งแต่แรกก็ตาม ในตอนนั้นเองก็มีเสียงเด็กคนหนึ่งดังเข้ามา เธอจึงบอกว่าลูกชายของเธอกลับมาแล้ว ไม่นานเด็กคนนั้นก็เดินเข้ามา ซึ่งเด็กที่ว่าก็คือยูตะนั่นเอง นั่นทำให้ยูชิเข้าใจว่ายูกะและเมงุมิเป็นเพื่อนกันได้ยังไง เธอยังบอกอีกว่า เธอเป็นคนที่พาเมงุมิเข้าสังคมชินโช แต่หลังจากที่สูญเสียยูอิไป ก็ไม่มีใครสามารถติดต่อเมงุมิได้อีกเลย พอได้ยินแบบนั้น ยูชิก็บอกว่าทุกวันนี้เขาเป็นเหมือนซอมบี้ไร้ชีวิต แต่เพื่อเมงุมิเขาจะทำทุกอย่าง ตอนที่สิบห้า เมื่อสองปีก่อนยูกะได้บอกเมงุมิว่าควรจะลาออกไปจากสังคมชินโช หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับสามีของเธอ เพราะเธอไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับสามีของเมงุมิเหมือนกัน แต่เมงุมิกลับบอกว่าเธอมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ ยูกะบอกยูชิว่าเธอเฝ้าดูเขามานานและกลัวว่าเขาจะมีจุดจบเหมือนสามีของเธอ เธอจึงอยากให้เขาช่วยเมงุมิออกมา เนื่องจากเธอทำเองไม่ได้ เพราะถูกจับตามองอยู่ แถมเธอยังมียูตะอยู่ด้วย มันจึงทำให้เธอขุดเอาความเลวร้ายของสังคมชินโชขึ้นมาไม่ได้ แต่เธอมั่นใจว่าเขาสามารถทำได้อย่างแน่นอน พอได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะรับหน้าที่นั้นเองเพื่อเมงุมิ วันต่อมายูชิไปทำงานตามปกติ เขาตรงเข้าไปหาซึจิผู้เป็นบรรณาธิการเพื่อถามเรื่องเกี่ยวกับสังคมชินโช ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นซึจิก็มีท่าทีไม่พอใจเพราะเคยบอกไปแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้แต่เขาก็ถามอีกว่ารู้ใช่ไหมว่าคนพวกนั้นฆ่าคนนั่นทำให้ซึจินิ่งไปก่อนจะบอกให้ยูชิหยุดทำข่าวเรื่องนี้แต่ยูชิก็บอกว่าเขาจะไม่หยุดก่อนจะเดินออกไปแต่ซึจิก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเขายังดึงดันต่อไปเขาจะต้องตายได้ยินแบบนั้นเขาก็หันกลับมาพร้อมกับบอกว่าเขาตายไปแล้ว ประโยคนั้นทำให้ซึจิหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าไม่เห็นยูชิมีชีวิตชีวาขนาดนี้มานานแล้วจากนั้นเขาก็เล่าว่าเมื่อ ยี่สิบ มกราคมของปีก่อน วันที่บรรณาธิการคนเก่าเสียชีวิตซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นการแขวนคอฆ่าตัวตายได้ยินแบบนั้นยูชิก็ถามว่านั่นหมายความว่าสังคมชินโชอยู่เบื้องหลังใช่ไหมแต่ซึจิก็บอกว่าเขาพูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเขาไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องดังนั้นเชิญยูชิไปตายคนเดียวก็พอ ว่าแล้วก็เดินออกไป แต่ก็ไม่วายหันกลับมาบอกยูชิว่าอย่าตายเด็ดขาดเพราะแม้เขาจะไม่ชอบยูชิแต่เขาก็ไม่ได้ต้องการให้ยูชิตาย ได้ยินแบบนั้นยูชิก็โค้งให้เพื่อทำความเคารพและในคืนนั้นเขาก็เปิดข้อมูลในคอมที่เกี่ยวข้องกับวันที่ ยี่สิบ มกราคมของปีที่แล้วซึ่งมันทำให้เขาตกใจไม่น้อยตอนที่ สิบหก สิ่งที่ยูชิค้นพบคือต้นฉบับของเดือนมกราคมปีที่แล้วที่มีเนื้อหาที่เปลี่ยนไปเพราะตอนแรกเป็นเรื่องของสังคมชินโชแต่ตอนที่ปล่อยออกมาเรื่องนี้กลับหายไปพอเข้าไปดูรายละเอียดก็พบว่ามันไม่มีข้อมูลหลงเหลืออยู่เลยจากสิ่งนี้บวกกับท่าทีของซึจิก่อนหน้านี้ก็ทำให้เขามั่นใจว่าสังคมชินโชต้องอยู่เบื้องหลังการตายของบรรณาธิการคนเก่าอย่างแน่นอน และเหตุผลก็คงมาจากการที่บรรณาธิการรู้เรื่องที่สังคมชินโชฆ่าคนหรือไม่ก็เพราะพิธีการเปลี่ยนใบหน้านั้นแต่ที่น่าสงสัยคือเรื่องนั้นรั่วไหลออกมาได้ยังไง หรือบางทีในสำนักงานแห่งนี้อาจจะมีหนอนบ่อนไส้ก็ได้ และในตอนนั้นเองเขาก็รู้สึกราวกับมีใครกำลังมองอยู่เขาจึงเปิดประตูออกไปดูเพราะมั่นใจว่าทั้งตึกมีเขาแค่คนเดียวและพอเปิดประตูออกไปก็ไม่เห็นมีใครอยู่จริงๆซึ่งมันทำให้เขาโล่งใจมากทั้งๆที่เขาไม่ควรโล่งใจ เพราะเขาไม่มีความกลัวพอได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่ง จากนั้นก็บอกตัวเองว่าจะต้องก้าวเดินอย่างระมัดระวังและเดินหน้าอย่างกล้าหาญ หลังจากนั้นเขาก็ไปหายามาโมโตะที่แอบหลับอยู่ในที่ทำงานหลังจากที่ทำงานจนแทบไม่ได้นอน ซึ่งหลังจากนั้นยูชิก็ชวนยามาโมโตะออกไปดื่ม และถามถึงเรื่องเมื่อปีที่แล้วในช่วงที่เขาลาหยุดไป ยามาโมโตะเล่าว่าเขาเป็นคนแรกที่เห็นศพของบรรณาธิการ มันเป็นการฆ่าตัวตาย เพราะมีลายนิ้วมือของบรรณาธิการที่เขียนเอาไว้ว่า มันถึงขีดจำกัดแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้สามวัน ภรรยาของบรรณาธิการได้หอบเอาข้าวของทั้งหมดแล้วหนีออกจากบ้านไป ท่าทีของยามาโมโตะในตอนที่เล่าเรื่องนั้น มันทำให้ยูชิรู้สึกผิดสังเกต เพราะมันดูหวาดกลัวจนเกินไป เขาจึงถามออกไปว่ายามาโมโตะเป็นคนเขียนถึงลัทธิแห่งรอยยิ้มใช่ไหม แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริง เขาก็อยากได้ข้อมูลทั้งหมดที่ยามาโมโตะรู้ เพราะหลังจากนี้มันจะกลายเป็นสงครามของเขา ตอนที่ สิบเจ็ด ยูชิและยูกะติดต่อสื่อสารกันผ่านรูเล็กๆบนกำแพงที่พอจะใส่กระดาษลงไปได้ นั่นเพราะเธอเคยบอกว่าไม่ควรติดต่อกันภายนอกเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต และนอกจากนั้นเขาก็ควรทำตัวให้เหมือนกับว่าสังคมชินโชอยู่รอบตัวเขา ซึ่งเขาก็ทำมันได้อย่างดีจนได้รับคำชมว่าเขาเปลี่ยนไปมาก เขาดูมีชีวิตชีวาขึ้น และดูเหมือนจะมีคุณธรรมได้ในเร็ววัน ซึ่งเขาบอกไปว่ารุ่นน้องในที่ทำงานก็บอกกับเขาแบบนั้นเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อคืนก่อน ยูชิพายามาโมโตะไปที่หลุมฝังศพของบรรณาธิการ เขามาเพื่อทำความเคารพ และนอกเหนือจากนั้นมันเป็นสถานที่ที่ไม่น่าจะมีคนมาดักฟัง หลังจากเคารพศพเสร็จ เขาก็หันไปถามยามาโมโตะถึงเรื่องบทความที่เขียนเกี่ยวกับลัทธิแห่งรอยยิ้ม แต่ยามาโมโตะกลับบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเขียน แต่เขาจำได้ว่าในตอนนั้นบรรณาธิการไล่ตามเรื่องนี้อย่างหนัก แต่สุดท้ายบทความก็ถูกเปลี่ยนโดยรองบรรณาธิการ ซึ่งในตอนนั้นก็คือซึจิ ยูชิจึงถามอีกว่าทำไมซึจิถึงทำแบบนั้น ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ ยูชิจึงเดาอีกว่าน่าจะเป็นเพราะถูกกดดันจากคนที่อยู่สูงกว่า ยังพูดไม่ทันจบ ยามาโมโตะก็บอกว่าแค่นั้นมันก็น่าจะพอแล้ว และตอนนี้เขาก็ไม่มีเรื่องจะคุยกับยูชิอีก ว่าแล้วก็หันหน้าหนีไป ซึ่งยูชิสังเกตเห็นว่ามือของยามาโมโตะสั่นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว จึงถามออกไป ซึ่งยามาโมโตะก็บอกว่าบรรณาธิการไม่ใช่เพียงคนเดียว แต่รวมถึงคู่หูของเขาด้วย ซึ่งเป็นคนที่เขียนบทความนั้น ซึ่งทุกคนหายไป ที่เขารอดมาได้อาจเป็นเพราะเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมากนัก แต่ก็ไม่แน่ ถ้าเขาเข้ามาเกี่ยวข้องอีกครั้ง เขาอาจจะเป็นคนที่หายไป ดังนั้นจึงอยากจะขอร้องยูชิว่าอย่าดึงเขาเข้าไปเกี่ยวข้องอีกเลย ว่าแล้วเขาก็เดินออกไป แต่ยูชิก็เรียกเอาไว้ พร้อมกับถามว่าเนื้อหาที่ถูกเขียนอยู่ที่ไหน และชื่อของคนคนนั้นคืออะไรกันแน่ ซึ่งเขาก็ได้บอกชื่อของคนคนนั้นมา และชื่อของเขาก็คือนากาโอกะ ยูชิได้รับข้อความตอบกลับจากยูกะ โดยเขียนไว้ว่านากาโอกะได้เข้าร่วมสังคมชินโชก่อนจะลาออกไป นั่นทำให้เขาสงสัยว่านากาโอกะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ตอนที่ สิบแปด ยูชิไปที่บ้านของนากาโอกะ เขากดออดอยู่นาน แต่ก็ไม่มีใครออกมา จนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา ถามเขาว่ามีธุระอะไรกับเธอใช่ไหม เขาจึงถามเธอว่าเธอคือจิเอโกะภรรยาของนากาโอกะใช่ไหม ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็เชิญเขาเข้าบ้าน แล้วบอกเขาว่านากาโอกะเขียนจดหมายมาบอกว่าเขาจะกลับบ้านไม่ได้สักพักหนึ่ง แต่นั่นก็เป็นข้อความสุดท้ายที่เธอได้จากเขา ได้ยินแบบนั้นยูชิก็กล่าวขอโทษเธอที่รื้อฟื้นเรื่องเศร้าๆแบบนี้ แต่เธอกลับบอกว่าเธอรู้สึกดีมากเพราะนากาโอกะไม่เคยเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟังเลย การได้รู้ว่าเขามีเพื่อนที่ดีก็ทำให้เธอมีความสุขได้ ยูชิจึงได้แต่ยิ้มกลับไป ระหว่างนั้นเขาก็คิดว่าได้มาถึงทางตันแล้ว เพราะเขาไปที่ทำงานของนากาโอกะก็ไม่มีข้อมูลอะไรที่หลงเหลืออยู่เลย ทั้งๆที่คำถามในหัวเขามีมากมาย แต่เขากลับหาคำตอบของมันไม่ได้เลย และเขาก็ว่านากาโอกะรู้เรื่องอะไรบ้าง และในตอนนั้นเองเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า บางทีข้อมูลอาจอยู่ในคอมพิวเตอร์ของนากาโอกะก็ได้ จึงขออนุญาตจิเอโกะ แต่ในตอนนั้นเองก็มีเด็กสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน ซึ่งเธอเห็นแบบนั้นจิเอโกะก็บอกว่านั่นคือมาโกโตะลูกสาวของเธอ ก่อนจะแนะนำว่าเขาคือเพื่อนร่วมงานของพ่อ เขาจึงเอ่ยทักทายเธอ แต่เธอกลับนิ่งเฉย ก่อนจะบอกจิเอโกะว่าถึงเวลาต้องไปหาหมอฟันแล้ว และนั่นก็ทำให้เขาต้องขอตัวกลับก่อน ระหว่างเดินกลับ เขาก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องรีบและค่อยกลับมาหาใหม่ แต่ในตอนนั้นเอง มาโกโตะก็เรียกเขาเอาไว้ พร้อมกับถามเขาว่าเป็นนักข่าวใช่ไหม ทำไมถึงเลือกทำอาชีพขยะแบบนั้น เขาจึงบอกไปว่ามันเป็นคำกล่าวหาที่รุนแรง และสิ่งที่นักข่าวทำก็คือการตามหาความจริง แล้วเปิดเผยให้สังคมได้รู้ เธอจึงถามอีกว่า แล้วเขาทำมันเพื่อใครกันแน่ ว่าแล้วก็เดินออกไป สองวันต่อมายูชิติดต่อจิเอโกะไม่ได้ จึงเดินทางมาที่บ้านของเธอ แต่ในตอนนั้นเองเขาก็เห็นนักข่าวอยู่เต็มพื้นที่ไปหมด จึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข่าวการพบศพของนากาโอกะถูกกระจายไปทั่ว ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ยูชิติดต่อกับจิเอโกะไม่ได้ ซึ่งข่าวนั้นไปถึงยามาโมโตะ และนั่นก็ทำให้เขาอ้วกออกมา เขาเข้าไปในห้องน้ำแล้วหยิบแฟลชไดรฟ์ที่นากาโอกะเคยให้ไว้ โดยบอกให้เขาเก็บไว้ให้ดี และอย่าให้ใครเด็ดขาด ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ทำแบบนั้นมาโดยตลอด แต่พอเห็นว่านากาโอกะจากไปแบบนี้ เขาก็กลัวว่าเขาจะถูกลากไปเกี่ยวข้องด้วย และเพราะแบบนั้นเขาจึงทิ้งมันลงชักโครกไป ตอนที่ สิบเก้า นากาโอกะให้แฟลชไดรฟ์กับยามาโมโตะ และยังบอกอีกว่าสังคมชินโชอาจฆ่าพวกเขาทั้งสองคน ดังนั้นเขาจึงอยากให้ยามาโมโตะเก็บข้อมูลเอาไว้ แล้วอย่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีก และเพราะประโยคนั้นทำให้ยามาโมโตะนั่งคิดหนักอยู่หน้าชักโครกว่าเขาควรจะทำอย่างไรต่อไปดี ด้านจิเอโกะถูกนักข่าวตั้งคำถามมากมายหลังจากที่ออกมานอกบ้าน แน่นอนว่าในตอนนั้นเองยูชิก็อยู่ที่นั่นด้วยแต่ในตอนนั้นเองเขาก็ได้รับการติดต่อมาจากยามาโมโตะ โดยบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเขาและอยากพบเขาในตอนนี้เขาจึงวางสายแล้วรีบเดินออกไปซึ่งในขณะนั้นมาโกโตะก็ได้มองเขาอยู่และเธอก็ตั้งคำถามว่าเขาต่างยังไงกับพวกนักข่าวที่บินว่อนไปทั่วยูชิมาถึงจุดนัดพบที่ยามาโมโตะบอกเอาไว้แต่เขากลับไม่เห็นยามาโมโตะอยู่ที่นี่จึงได้แต่รอต่อไป ในขณะเดียวกันสังคมชินโชกำลังทำพิธีตามสมาชิกกลุ่มผู้นำและพิธีที่ว่าคือการเปลี่ยนใบหน้าใหม่ซึ่งคนที่ถูกฆ่าเพื่อเอาใบหน้าในครั้งนี้ก็คือยามาโมโตะนั่นเองซึ่งหลังจากถูกถลกเอาหนังหน้าไปแล้วเขาก็ถูกทุบเข้าบริเวณใบหน้าอีกหลายครั้งจนเละไม่มีเค้าโครงเดิมอยู่เลย
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญและต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอยสอง สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้น สำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน